อยากจะฟ้องฟ้องไป กูไปแก้ข้อกล่าวหาตามเหตุตามปัจจัย ไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายอะไรกับใครแล้วกูหยุดแล้ว ได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้ทนายอนันต์ชัยจะฟ้องอาจารย์อีกใช่ไหมครับไม่รู้จ้ะ อยากจะฟ้องอะไรก็ฟ้องไปเถอะกูเบื่อจะสนใจแล้วกูเหนื่อย ฟ้องไปเถอะ อะไรก็ทำไปอยากทำอะไรทำเลยกูเหนื่อย กูทำหน้าที่ของกูแล้วไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกูเหนื่อย มีแต่เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อน กูไม่เห็นประโยชน์อะไรจะเป็นแก่นสารสักอย่าง กูเลิกฟังกูเลิกวิ่งตามแล้วกูเหนื่อย เราหยุดแล้วท่านหยุดแล้วหรือยัง กูหยุดแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาแปดเปื้อนกูแล้วกูเหนื่อย อยากจะฟ้องฟ้องไป กูไปแก้ข้อกล่าวหาตามเหตุตามปัจจัย ไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายอะไรกับใครแล้วกูหยุดแล้วกูเหนื่อยขี้เกียจตอบคำถามมันเหนื่อยนะจะบอกให้ ลำพังแต่สอนธรรมะก็เหนื่อยมากพอแล้วต้องมานั่งวิ่งตอบปัญหากับคนอื่นอีกตอนนี้กูไม่ชี้แจงอะไรทั้งนั้น เรื่องไม่เป็นประโยชน์ไม่สนใจ ใครอยากจะว่าอะไรว่าไป ถ้ามีเวลาในการชี้แจงจะชี้แจงถ้าไม่มีเวลาในการชี้แจงก็ไม่ชี้แจงแล้วเหนื่อย เอาเวลาไปสอนธรรมะดีกว่า งานรออยู่เต็มไปหมดไม่มีเวลามานั่งพูดจาอะไรกับใครแล้ว อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะหยุด ออกบรรยายธรรมแล้วเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านอย่างเดียวแล้ว ไม่รับงานนอกแล้ว ถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราแล้วอะไรคือเราไม่มีไง มันมีแต่อุปทานเราไปอุปทานเองว่าเป็นเราแต่ไม่มีอะไรเป็นเรา เขาบอกอาจารย์เอาด้อมตัวเองไม่อยู่ เอาแล้ว ใครตั้งด้อมกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำจะบอกว่ากูเอาด้อมไม่อยู่ แล้วกูจะเอาด้อมอยู่ได้ไงกูไม่รู้เลยใครเป็นใครทั้งประเทศกูจะไปคุมใครได้ กูก็สอนอยู่เป็นประจำว่าอย่าไปละลานอย่าไปด่าว่าใครสอนเป็นประจำสอนแล้วถ้ามึงวางไม่ได้ก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเอง กูสอนอยู่ตลอดอย่าไปบริโภคร่วมอย่าไปด่าทอต่อว่าใครมีสติสำรวมระวังอยู่กับตัวเอง กูจะคุมใครได้เขาไม่ใช่ลูกกู สารพัดคนในประเทศเป็นลูกศิษย์กูหมดเลยเหรอ ฮะ มันเกี่ยวอะไรคุมด้อมไม่คุมด้อม มึงคุมคนทั้งประเทศได้เหรอ มึงยังคุมคนอื่นไม่ได้เลยแล้วกูจะไปคุมใครได้พระพุทธเจ้ายังคุมใครไม่ได้เลย ขนาดพระพุทธเจ้ายังทำไม่ได้เลย ให้คนที่ศรัทธาในพระองค์เวลามีใครมาด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าคอยบอกเสมอเธออย่าไปด่าเขาเลยเวลามีใครมาด่าเราหรือพระธรรมพระสงฆ์ เธอจงอย่าไปรังเกียจเดียดฉันอย่าไปอาฆาตพยาบาทมาตร้ายกับบุคคลนั้นเลย ให้มีความเมตตาสงสารต่อเขาเถิด พระพุทธเจ้าก็สอนเพราะในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็โดน แล้วพระพุทธเจ้าก็คุมสาวกของตัวเองไม่ได้หมด พระภิกษุทะเลาะกันเองก็มีจนพระองค์เดินหนีก็มี สาวกของพระองค์ไปละลานสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเพราะไม่เห็นด้วยก็มี มันมีหมดอ่ะใครจะคุมอะไรได้เนี่ยเมื่อมันเดินตามวิบากกรรมเดินตามเหตุตามปัจจัย คนที่พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องเหตุผลของกรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมจะกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น แสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของกรรมเลย อย่างคนที่ชอบพูดว่าอาจารย์เนี่ยชอบทำลายศาสนาอะไรนะ ทำให้เกิดสังคมแตกแยกแสดงว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องกรรม พูดแบบนี้ทำให้คนทะเลาะกันก็แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องกรรม อาจารย์ไม่สามารถเป็นต้นเหตุในการทะเลาะเบาะแว้งของใครได้นั่นมันเป็นเหตุวิบากกรรมของเขา เขาจึงทะเลาะกันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาจารย์เลย เหมือนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นกับคนในศาสนาเราทะเลาะกันไม่ใช่ต้นเหตุจากพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีหน้าที่ในการสอนสัจจะความจริงแต่พระองค์ไม่ได้เป็นต้นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งกันมันทะเลาะกันเอง ก็รับผลของการกระทำไปอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเบียดเบียนใครก็รับผลของการกระทำไปเท่านั้นเอง มันไม่มีใครไปห้ามอะไรใครได้หรอก ถ้ามันห้ามได้อะป่านนี้คนในโลกมันจะทะเลาะกันไหมล่ะ ถ้าอาจารย์มีอำนาจบารมีราชศักดิ์ใหญ่จริงป่านนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามคนทั้งประเทศไม่ต้องทะเลาะกันได้แล้วสิ อย่างนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามศึกศัตรูสงครามในโลกนี้ก็ได้แล้วสิอย่างนี้อาจารย์ก็สามารถห้ามคนเลิกกันห้ามคนทะเลาะกันห้ามคนเบียดเบียนอาฆาตพยาบาทมาร้ายกันสามารถห้ามคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกามผู้โกหกดื่มสุราป่านนี้อาจารย์ก็ห้ามได้หมดแล้วสิ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่สามารถทำได้แล้วอาจารย์จะไปห้ามใครได้ เรื่องแค่ง่ายๆแค่นี้ยังไม่มีปัญญาคิดเลย โลกกับธรรมยังเข้าใจไม่ได้ เอาเงินยัดนมแดนเซอร์ เป็นอะไรไหมคะ ก็ไม่เป็นเขาให้ยัดไหมล่ะถ้าเขาให้ยัดก็ไม่เป็นอะไรอะนะ มันจะเป็นอะไรล่ะถ้าเขายินดีนะ ผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่เหรอก็ไม่เป็นไรละมั้ง ถ้าผู้ชายไปยัดก็ดูจะไม่เหมาะสมโดยเฉพาะผู้ชายที่มีเมียแล้วไปยัดมันก็จะโดนเมียตีกระบาลได้อะนะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะครับอาจารย์บางทีคำพูดก็สำคัญกว่าการกระทำนะ อย่าลืมนะ การกระทำก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกได้ทุกอย่างบางทีคำพูดเป็นตัวบ่งบอกนะ เข้าใจไหมเวลามึงแก้ต่างบนศาลมึงใช้การกระทำไม่ได้ต้องใช้คำพูดนะเข้าใจหรือเปล่าต้องใช้ปากนะจ๊ะอย่างโง่นะหัดฉลาดบ้าง บางอย่างก็ต้องใช้การกระทำบางอย่างก็ต้องใช้การกระทำและคำพูดบางอย่างก็ใช้แต่คำพูดบางอย่างก็ใช้แต่การกระทำบางอย่างต้องใช้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน บางอย่างพูดแต่ไม่ทำก็ได้บางอย่างทำแต่ไม่พูดก็ได้บางอย่างต้องอาศัยทั้งทำและพูดรวมกันสองอย่าง ใช่หรือเปล่า ช่วงนี้ผมขายของไม่ดีเลยมีวิธีอะไรที่ทำให้ผมยอดขายกลับมาเหมือนเดิมไหมครับการตลาดที่ดีจะ กลับไปทำการตลาดไปดูว่าเราบกพร่องตรงไหนทำไมถึงขายของไม่ดีกลับไปดูที่ต้นเหตุ ต้นเหตุที่ขายของไม่ดีเพราะอะไรไปหาก่อน อะไรบ้างขายไม่ดีขายไม่ดีเพราะอะไรดูแลลูกค้าดีไหมใส่ใจลูกค้าดีหรือเปล่าคุณภาพสินค้าเรายังคงที่คงวาไหมการบริการลูกค้าเป็นยังไงการบริการหลังการขายเป็นยังไง กลับไปสำรวจตรวจตาตัวเองสิมาถามอาจารย์จะตอบยังไงวิธีการทำยังไงให้ยอดขายดีก็อาจารย์ไม่รู้ปัญหาเรา คำถามคือปัญหาเราที่เรากำลังเผชิญอยู่คือเกิดจากอะไรล่ะ กลับไปนั่ง checklist ตัวเองสิขายไม่ดีเพราะอะไรมันต้องรู้สาเหตุอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าในการตรวจเช็คต้องมีข้อมูลหลักสถิติ ถ้าเราไม่มีข้อมูลหลักสถิติไม่กลับไปดูตัวเองสุดท้ายมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ ช่วงนี้ผมกะ เชื่อเรื่องเสน่ห์ยาแฝกเรียกแฟนกลับมาไหมครับเพ้อเจ้อไร้สาระ ถ้ามันทำได้จริงจะมีคนหย่ากันในโลกนี้เหรอถามหน่อย อย่างนี้มันก็ไม่ต้องหย่ากันสิ แค่ทำเสน่ห์ยาแฝงให้กลับมาก็กลับมาแล้วจะมีทะเบียนหย่าไว้เพื่ออะไร แล้วการแต่งงานกันในประเทศไทยจดทะเบียน 100% หย่าร้าง 80% คงเหลือทะเบียนสมรส 20% ไปดูนะสำนักงานเขต ไปเช็คสถิติดูว่าจริงไหม20 80 80 คือเซ็นทะเบียนหย่า 20% คือยังถือทะเบียนสมรสอยู่ และใน 20% ที่ถือทะเบียนสมรสอยู่บางคนก็เลิกลากันแล้วด้วยแต่แค่ยังรักษาทะเบียนสมรสไว้อีกกี่เปอร์เซ็นต์ไปตามดู ถ้าเสน่ห์ยาแฝงมาเรียกให้แฟนกลับมาได้จริงมันจะมีการเลิกลากันได้ยังไงล่ะ ทำยังไงจะเลิกรักเขาได้คะเลิกคันจ้ะเลิกคันได้ก็เลิกรักได้ ผมอยากเข้าไปอ่านพระไตรปิฎกที่วัดแต่พระอาจารย์ไม่อนุญาตเพราะอะไรหรอครับถามเขาสิถามกูจะตอบมึงยังไงล่ะถามท่านสิ ถ้าผมห้อยครุฑควรไหมครับเพราะผมเป็นเดรัจฉานหรือห้อยได้ถ้าไม่ได้ขออะไรแต่นึกเป็นตัวแทนแห่งความกตัญญูเฉยๆ ก็แล้วแต่เราได้หมดห้อยเป็นความสวยงามอะไรยังไงได้หมดอ่ะ ปู่มุนีบอกว่าให้เอาอาจารย์ไปใส่กรงไว้ ถ้าไม่อยากให้ปู่มุนีพาดพิงหรือพูดถึง แล้วยังไงไม่เข้าใจ เรื่องอะไรกันไม่เข้าใจ สวดมนต์วันละ1 ชั่วโมงก่อนนอนนั่งพระเพียรปวดเข่านั่งขัดสมาธิได้ไหมได้ เราตกนรกแล้วจะรู้ได้ไงว่าทรมานในเมื่อเราก็ตายไปแล้วเกิดใหม่ก็เกิดใหม่ก็รับรู้ใหม่นั่นไงมันจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ ก็เหมือนตอนนี้เราตายแล้วเรามาเกิดเราเจ็บได้ไหมล่ะก็ได้แล้วเวลาตายก็ไปเกิดแล้วเจ็บได้ไหมล่ะก็ได้เหมือนกันไงนี่ก็เกิดมาไม่ใช่เหรอนู่นก็เกิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ปู่ใส่อาจารย์เบียร์อยู่ไร้เขาใส่อาจารย์เบียร์คือเราไม่เข้าใจอ่ะ แฟนผมโดนโพสต์แซะแรงหลายครั้ง มันจะไปขอคุยใจ เคลียร์ใจแต่ผมห้าม เตือนด้วยธรรมะในข้อคิดไปบอกว่าไม่ต้องไปหรอก คุยไปก็ไม่เกิดประโยชน์คนมันเกลียดเข้าไส้แล้ว มาอย่าไปเลวเหมือนเขาแบบนี้ถือว่าให้ธรรมะไหมดีเลยสาธุอนุโมทนาด้วย อาจารย์เชื่อในเรื่องคุณไสยทำของใส่คนอื่นมีจริงไหมไม่เชื่อนะ ต่อให้มีก็ทำอะไรเราไม่ได้สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเรายึดตัวนี้ไว้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม น้องชายบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้วพี่สาวจะได้บุญด้วยไหมคะ ไม่เกี่ยวการบวชไม่ได้เป็นการทดแทนใครทั้งนั้น ทำบาปและทำดีอันไหนจะได้เกิด ก่อนคำ ไม่เข้าใจ เจริญพรโยมอาจารย์เบียร์นมัสการครับพระสามารถช่วยเหลือเกี่ยวกับสัญชาตญาณไทย สัญชาติไทยให้กลับเป็นคนชาวเขาผิดธรรมวินัยไหม หมายถึงช่วยดำเนินการเรื่องเอกสารเหรอครับมันก็ไม่ใช่หน้าที่อะครับ มันไม่ใช่หน้าที่แต่ก็ไม่ได้